สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ช่วง Close Beta นะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการไขคดี การไขคดีจะอยู่ในโหมดของสถานะ นะ อาชีพ พวกไขคดีเกี่ยวกับพวกการเป็นมือปราบอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปผมจะนะ ใช้ ไขคดีเศร้าสุดขีดนี้มา แนะนำนะว่า เล่นยังไง พอเรารับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสำรวจนะครับอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราก็ดูว่า มันเข้าใกล้ตรงไหนบ้างไหม ถ้าเข้าใกล้ตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราวาร์ปไป เกมนี้ไขคดีค่อนข้างยากครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเลเวลมันสูงขึ้นมันยากจริงๆ ผมเคยติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะ มีคดีฆาตกรรมที่โรงเตี๊ยม ผู้แจ้งเหตุคือเจ้าของโรงเตี๊ยม ไปดูที่เกิดเหตุครับ คือรายละเอียดเกมนี้มันเยอะนะแต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตคือห้องหับมันจะ เหมือนกันเลยทั้งเตียงทั้งเฟอร์นิเจอร์ คดีนี้คดีเลเวล8แต่ว่ามันคล้ายกับคดีเลเวล6ที่ผมเพิ่งไขไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว คราวนี้ เราต้องตรวจสอบ ที่เกิดเหตุครับแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำด้วย เดี๋ยวเอาที่เกิดเหตุก่อนแล้วกัน เวลาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของหลักฐาน เวลาเราจะจับ ผู้ร้ายเนี่ยเราต้องใช้หลักฐานแล้วก็ใช้พยาน ใช้พยานก็คือคำพูดของพยานนะครับ โอเค ในการสอบปากคำพยานเนี่ยบางครั้งการที่เราสอบปากคำพยานเบอร์1เข้าไปแล้วก็เบอร์2เบอร์3เนี่ยบางทีเนี่ยเรามาสอบ1ใหม่มันจะได้เบาะแสใหม่เพราะเราไปคุยกับ3มานะครับอันนี้ต้องดูด้วย นี่เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างข้อเนี้ยเขาจะบอกว่า ฟังก์ชันเนี้ยปลดล็อกหลังจากคุยกับเสี่ยเฉินนะครับหรือเถียนเว่ยดังนั้นเดี๋ยวเราคุยกับเสี่ยเฉินเถียนเว่ยเราก็ต้องมาคุยกับ คนนี้ทีหนึ่ง อันนี้เรา พบศพเป็นคนแรกนะครับ มีควันอยู่ในห้อง อันนี้ก็จากปากคำก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับกินเหล้าแล้วก็จากไป ตอนนี้ก็ได้เบาะแสมาอย่างหนึ่งนะครับ คนหนึ่งกลับบ้านเลยอีกคนหนึ่งบอกว่าปวดท้องแล้วก็แยกกัน เถียนเว่ยเนี่ยคนนี้บอกว่าปวดท้อง สองคนนี้มาด้วยกัน เดี๋ยวมาถามเทียวเว่นต่อเทียวเว่ยต่อ ให้การตรงกันนะอันนี้ก็คือปวดท้อง เซเชหรือเถียวเว่นนี่แหละเถียวเว่ยนี่แหละ ต่อไปพอเข้าสู่กระบวนการนะครับเขาจะให้เราเรียงเหตุการณ์ ในการเรียงเหตุการณ์เนี่ยมันจะมีหน้าที่มันฟลิปไปฟลิปมาได้ ซึ่งชื่อมันจะเปลี่ยนนะตัวเนี้ย เนี่ย เราต้องเรียงให้ถูกแต่ถึงจะไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเราเรียงใหม่ได้เรื่อยๆ เรื่องเริ่มต้น โอเค เอาละ ก็เป็นเสี่ยเฉินนะครับ มารวมกันที่โรงเตี๊ยม หลังจบเสี่ยเฉินเทเวอร์ออกไปด้วยกัน ตอนเสี่ยเฉินไปเขาเห็นเงาคล้ายเถียวเว่ย เสี่ยเฉิน ตอนเถียวเว่ยออกไปเขาเห็นเงาคล้ายเสี่ยเฉิน นี่อย่างเงี้ยผิดนะถ้าอย่างเงี้ยผิดก็แสดงว่า ตามลำดับเวลา โอ้โห ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะหมายถึงผมต้องดูคำพูดข้างล่างของเราให้ดีนะครับ เมื่อคืนเซี่ยเฉินเถียวเว่ยสองนายท่าน มาที่โรงเตี๊ยมเพื่อหา เหอรั่ว ต่อไป เถียวเว่ย มันจะมีเซี่ยกับเถียนนะครับคนนี้เซี่ย ดื่มเหล้าแล้วแต่ก่อนจนดึก หลังงานเลี้ยงจบ คนนี้เถียนนะครับ เสียออกไปก่อนปวดท้อง เนี่ยถ้าเป็นเงี้ยแสดงว่า เบาะแสต้องอยู่ที่ คนที่3นะครับ นี่ตรงนี้
我反对。
ที่เถียนเว่ยบอกไปเข้าส้วม <laughs> แล้วบอกว่า เนี่ย เห็นไอ้คนเนี้ยเฮเซียเนี่ย เฒ่าแก่บอกว่าเหล้าที่กินกันเมื่อคืนเนี่ย ไม่ใช่ของทางร้าน อันนี้มาเอาเหล้ามาจากชายแดน เดี๋ยวเราต้องไฟกับเสียเฉินละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ต้องดูคำพูดให้ดีเพราะว่ามันจะเป็นการ วัดกันละ เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นช่วงนี้ถ้าประชันกันจนขีดแดงของคนที่เรากล่าวหาเนี่ยลดหมดหรือเกือบหมดได้เราก็จะชนะครับ ส่วนของเราก็มีเหมือนกัน นี่อย่างเงี้ย หายไปเยอะมากนะครับ แบบโอ้โห ถ้าอย่างเงี้ยแบ็คเลย สู้ใหม่ อันนี้ก็คือเราบอกว่า ออกไปแล้วอะเราเอาเหล้ากลับมายังไง เราก็บอกว่าในส่วนของเงา เทเวอร์เปิดท้องนะครับเลยยังอยู่โรงเรียนต่อ แล้วก็เห็นเงาของคุณเนี่ย ก็ไม่ได้กลับบ้านทันที โจมตีจิตใจคลิกซ้ายรัวๆครับ เป็นคดีเลเวล8นะครับแต่ว่า มันง่ายกว่าคดีเลเวล6ก่อนอันนี้เยอะเลยง่ายมากเลยอะ ไม่รู้เข้าอะไรมาวัดนะแต่หลักๆก็ไขคดีประมาณนี้นะครับทีนี้มันจะมี ถ้าบางครั้งอะมันจะมีส่วนของหลักฐานด้วยตอนที่เรากำลังงัดกันกับ ผู้ต้องสงสัยนะ บางทีเราต้องหยิบนะครับหยิบพวกหลักฐานวัตถุออกมายืนยันด้วย นะครับ แต่อันนี้ไม่มีให้เห็นนะ เสร็จไปแบบง่ายกว่าที่คิดแฮะ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ